สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ที่สำคัญหลายพื้นที่เริ่มที่จะมีน้ำท่วมแล้วนะครับ ซ้ำรอยจุดเดิมหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยานะครับที่มีในส่วนของกลุ่มน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม ตัวเมืองในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคอีสานนะครับจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคาย สกลนครนะครับรวมทั้งขอนแก่นแล้วก็ บึงกาฬบางส่วนนะครับก็มีน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะอุดรนี่น้ำท่วมหลายพื้นที่ รวมทั้งจังหวัดหนองคายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับวันนี้โดยเฉพาะโซนที่ท่วมอยู่แล้วยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกต่อเนื่องได้อีกนะครับ ถ้าดูในส่วนของ เรดาร์ฝนในช่วงเช้าที่ผ่านมาจะเห็นมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่เข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมีกลุ่มฝนที่เข้ามาเติม ยังถือว่ายังหนักหน่วงอยู่นะครับในส่วนของประเทศไทยโดยเฉพาะโซนที่เคยเกิดน้ำท่วมแล้วนะครับ ยังคงต้องเฝ้าระวังหนักนะครับ ในส่วนของน้ำป่าด้วยนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดเชียงราย รวมทั้งแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝนนะครับในช่วงตั้งแต่เที่ยงวันนี้จนกระทั่งถึง 6 โมงเย็นนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ถ้าดูแผนที่อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นนะครับว่ายังคงมีร่องมรสุมพาดผ่าน ในโซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นะครับซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมถ้าขนของขึ้นที่สูงได้ ขนไว้รอเลยนะครับในช่วงนี้เนื่องจาก โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นที่ราบ หุบเขานะครับที่ลุ่มเชิงเขาตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของน้ำป่าไหลเข้ามานะครับก็เฝ้าระวังนะครับ สำหรับวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีร่องมรสุมพาดผ่าน ในช่วงบ่ายถึงค่ำมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงสีแดงและก็สีเหลืองหลายจังหวัดนะครับโดยเน้นในโซนทางด้านภาคเหนือและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในโซนสีแดง ซึ่งภาคเหนือนะครับประกอบไปด้วยเชียงใหม่ลำปางพะเยาแพร่น่านนะครับก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนะครับในโซนทางด้านภาคเหนือ แล้วก็จังหวัดภาคอีสานนะครับจังหวัดเลยจังหวัดสกลนครบึงกาฬนครพนมนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากนะครับ นอกจากนั้นยังมีพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองนะครับ ประกอบไปด้วยแม่ฮ่องสอน เชียงราย ลำพูน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ลพบุรี เพชรบูรณ์นะครับ ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม สมุทรปราการ นนทบุรี กรุงเทพ แล้วก็ ปทุมธานีนะครับ ส่วนภาคตะวันออกชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ที่มีเป็นพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองวันนี้ ในขณะเดียวกันภาคใต้ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาสนะครับ ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันนะครับ ตั้งแต่ 12 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 18 นาฬิกา ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ ข้อมูลโมเดลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปก็จะเห็นโซนที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสรียงนะครับ ตรงนี้คือช่วงเที่ยงอำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่มอำเภอปาย อำเภอชัยปราการอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวนะครับ อำเภอสะเมิงอำเภอแม่วางอำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองลำพูนนะครับอำเภอดอยเต่าอำเภอลี้นะครับอำเภอร้อมแรดอำเภอสามเงา อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับอำเภอวังชิ้นอำเภอลองอำเภอเด่นชัย อำเภอเมืองแพร่นะครับร้องกวางอำเภองาวอำเภอเชียงม่วนอำเภอเมืองพะเยาอำเภอปงนะครับ อำเภอแม่ใจอำเภอพานอำเภอแม่สวยเชียงรายนะครับ ที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนัก เมืองอุตรดิตถ์ท่าปลาฟากท่าบ้านสวนนะครับ สวรรคโลกศรีสำโรง เมืองสุโขทัยนะครับ ชาติตระการนครไทย พิษณุโลก หล่มสัก เพชรบูรณ์นะครับ ภูเรือท่าลี่นะครับ จังหวัดเลย น้ำโสมนายูง อุดร สังคมหนองคายนะครับ แล้วก็พรเจริญบึงกาฬนี่นะจังหวัดบึงกาฬทั้งหมดนะครับ ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก วานอนนิวาสศรีสงคราม วานอนนิวาสสกลนครนะครับศรีสงครามนาว่านครพนม เมืองสกลนครปราบาก นี่คืออำเภอที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ตรงนี้ช่วงเที่ยง แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ พัทยาปลวกแดงสัตหีบเมืองระยองชุมแสง หนองใหญ่อำเภอแกลงนะครับ สอยดาวโป่งน้ำร้อนนะครับ จันทบุรี เมืองจันทบุรีตราดนะครับ เมืองตราดคลองหาด วัฒนานครสระแก้วนะครับ ในขณะเดียวกันโซนภาคใต้เป็น คุระบุรีตะกั่วป่าเมืองพังงา ระนองนะครับ เมืองระนองแล้วก็ชุมพร นครศรีธรรมราชนะครับ สงขลายะลานราธิวาสปัตตานี นี่คือในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย ฝนก็ยังแช่อยู่โซนจุดทางด้านภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือช่วงบ่ายนี่ขุนยวมนะครับอำเภอขุนยวมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอขุนยวม แล้วก็อำเภอแม่ลาน้อย แม่สะเรียงนะครับ อำเภออมก๋อยท่าสองยางจังหวัดตาก แม่ระมาดแม่สอดนะครับ อำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับคลองลานทุ่งเสลี่ยมล้อมแรดอำเภอลี้ อำเภอดอยเต่านะครับอำเภอเมืองลำพูนอำเภอแม่วางอำเภอแม่แจ่มอำเภอเสมิงนะครับ อำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอเชียงดาวนะครับ แล้วก็วังเหนือนะครับวังเหนือพะเยาแม่ใจ อำเภอพานอำเภอเชียงคำอำเภอเทิงอำเภอพญาเมงรายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอเมืองน่านอำเภอเวียงสานะครับอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัว อำเภอทุ่งช้างนะครับอำเภอฟากท่าท่า ปลาบ้านสวนนะครับ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับอำเภอเมืองสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรเนินมะปราง ชนแดนเมืองเพชรบูรณ์นะครับหล่มสัก แล้วก็ชุมแพนะครับชุมแพขอนแก่นเกษตรสมบูรณ์ แล้วก็หนองบัวลำพูอุดรธานีนะครับน้ำโสมนายูงเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับสังคมท่าบ่อพลพิสัยหนองคายนะครับแล้วก็พรเจริญบึงกาฬนี่ฝนตกหนัก เกือบทั้งจังหวัดนะครับเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ นครพนมสกลนครด้วยนะครับนาว่าศรีสงครามเมืองสกลนครโซนนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากแล้วก็ทางด้านภาคกลางการกระจายตัวฝนเริ่มกลับมานะครับจังหวัดราชบุรีสวนพึ่งจอมบึงเมืองราชบุรีโพธาราม จังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอบางเลนปากเกร็ดสามโคก นนทบุรีนะครับกรุงเทพ นครนายกปราจีนบุรีนะพนัสนิคมเมืองชลบุรีแหลมฉบังหนองใหญ่ปลวกแดงชุมแสงเมืองระยองนะครับสัตหีบอำเภอแกลง อำเภอหนองว่าอำเภอคลองหาดวัฒนานครเมืองสระแก้วนะครับโป่งน้ำร้อนเมืองจันทบุรีขลุงตราดนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพร สุราษฎร์ธานีฝั่งนี้ท่าชนะคุระบุรีตะกั่วป่าบ้านนาสารหลังสวนเมืองชุมพรขนอมนะครับ อำเภอเมืองตรัง อำเภอเมืองพัทลุงนะครับสงขลาหาดใหญ่ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ตรงนี้โมเดล 14 นาฬิกากลางกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนเยอะนะครับฝนยังไม่ลดนะครับ และพอช่วง 16 นาฬิกาช่วงใกล้หัวค่ำนะครับ ก็ยังมีการกระจายตัวของฝนได้เยอะนะครับดูจุดสีออกเหลืองนี้นะครับ จังหวัดตากนะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรพานกระต่ายนะครับสามเงาจังหวัดตากทุ่งเสลี่ยม เมืองสุโขทัยนะครับศรีสำโรง อำเภอร้อมแรดอำเภอลี้ลำพูนดอยเต่าเชียงใหม่นะครับ อมก๋อยอำเภอเมืองแม่จำแม่เสลียงแม่ลาน้อยขุนยวมนะครับ อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองลำพูนลำปางวังชิ้นอำเภอลองนะครับอำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่ อำเภอเมืองสุโขทัยพิษณุโลกนะพิจิตรชนแดนเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ชุมแพนะครับชุมแพ แล้วก็อุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์แถวนี้นะเมืองขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นโนนสะอาด น้ำพองโซนนี้นะครับกาฬสินธุ์นามนกุฉินารายณ์เมืองสกลนครนาว่าศรีสงคราม พรเจริญเมืองบึงกาฬนะครับทั้งหมดเลยนะครับหนองคาย มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับขอนแก่นแล้วก็ทางด้านภาคกลางช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ฝนเยอะนะครับตั้งแต่ราชบุรีนะครับจอมบึงสวนผึ้งโพธาราม กาญจนบุรีไซโยกสังขบุรี อู่ทองสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับศรีประจันด่านช้างอ่างทองนครปฐมโพธารามสมุทรสงครามกรุงเทพ ปากเกร็ดสามโคกนะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ววัฒนานครนับตาพญา ละหารทรายบ้านกรวดบุรีรัมย์ปราสาทพระพลาชัยกระสังเมืองสุรินทร์นะครับ อำเภอคูเมืองนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักคลองหาดสอยดาวโป่งน้ำร้อนอำเภอขลุงเมืองตราดจันทบุรีปลวกแดงชุมแสนระยองนะครับ ปราณบุรีหัวหินชะอำเมืองเพชรบุรีนะครับ กุยบุรีแล้วก็บางสะพานบางสะพานน้อยท่าแซะเมืองชุมพรสวีหลังสวน ท่าชนะนะครับเมืองสุราษฎร์ธานีพนมบ้านนาสารดอนสักนะครับ สิชนอำเภอพระแสงอำเภอฉวางเมืองนครศรีธรรมราชท่าศาลาทุ่งสง อำเภอชะอวดนะครับอำเภอระโนดเมืองพัทลุงบางแก้วควนเนืองหาดใหญ่สงขลาจะนะ นาทวีสะเดาสะบ้าย้อยนะครับตรัง สิชนนะครับแล้วก็ยะลานราธิวาสลือเสาะนะครับสุไหงโกลก ก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ พอช่วง 18 นาฬิกาทางด้านภาคเหนือยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะอยู่นะครับยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นขุนยวมแม่เสรียงเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่สายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับแม่สาย ชัยปราการเชียงใหม่นะครับเชียงรายนี่ยังต้องเฝ้าระวังต่อนะพะเยาเช่นเดียวกันนะครับอำเภอเมืองพะเยาที่อยู่เป็นบริเวณที่ตั้งของมหาวิทยาลัยพะเยานะครับน้ำท่วมหลายรอบนะครับเป็นน้ำป่าเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวัง อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ วังชิ้นอำเภอเมืองแพร่ แล้วก็แถวขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับสกลนคร บึงกาฬ เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบัวใหญ่ประทาย พยัคฆภูมิพิสัยบ้านไผ่หนองสองห้องร้อยเอ็ดเมืองร้อยเอ็ดเมืองกาฬสินธุ์นะครับศรีสะเกษเมืองสุรินทร์นางรองโนนดินแดง เดชอุดมโซนนี้นะครับแล้วก็ระยองจันทบุรี แล้วส่วนฝั่งนี้จะเป็นกาญจนบุรีนะครับราชบุรีนครปฐมสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีนะครับ ชัยภูมิแล้วก็ต่อเนื่องมากำแพงเพชรพิจิตรนะครับ ระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ชุมพร หลังสวนนะครับสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารขนอมสิชนนะครับสวีอำเภอทุ่งใหญ่เมืองนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงนะครับ แล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงต้องเฝ้าระวัง ในส่วนของพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ